เซอร์ไพรส์นะคะวันนี้เพจกูรู้กูรู้ทุกเรื่องและก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดเนาะเป็นมาในสถานที่นะคะที่อยากมาหลายวันแล้วนะคะตอนแรกว่าจะไปไลฟ์สดกับพวกเราตรง outdoor นะคะแต่ตอนนี้แดดเปรี้ยงมากแล้วตรงนั้นไม่มี air condition ค่ะมาวันนี้นะคะมาอยู่ที่ร้าน อาชิบิใช่ไหม อาชิบินะคะ soft serve ก็เป็นเรื่องราวของโปรเจกต์นะคะของน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นไม่เดาดีกว่าเนาะแต่ก็นะคะเป็นสถานที่ที่มี prop มีภาพมีอะไรต่างๆในการทำธุรกิจนะคะสำหรับเซลฟี่สไตล์ญี่ปุ่นพูดง่ายๆเตรียมซ้อมไปญี่ปุ่นมาที่นี่นะคะศรีราชาเนาะขอบคุณสถานที่ด้วยละกันนะคะเข้ามาปุ๊บเขาก็เปิดแอร์ให้แล้วก็สั่งนะคะไอติมชาเขียวนะคะแล้วก็สั่งน้องนะคะปลา ขนมนะคะก็ทานเรียบร้อยแล้วล่ะก็เลยมาไลฟ์สดพวกเราดูนะคะความน่ารักนะคะความน่ารักแนวความคิดการให้บริการนะสวยยันห้องน้ำสวยยันห้องน้ำนะคะวันนี้นะคะเพจมาแต่ก่อนเที่ยง <laughs> มาแต่ก่อนเที่ยงนะคะมาแต่ก่อนเที่ยงเพื่อจะให้พวกเรานะคะได้รู้คุณค่าของชีวิตของตัวพวกเรากันเองนะคะคุณแต่ละคนนั่นแหละมีคุณค่าที่คู่ควรกับทุกสิ่งบนโลกใบนี้ถ้าคุณรู้จักคุณค่าของตัวเองคุณจะรู้ว่าตัวคุณเองคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณปรารถนาและต้องการนี่เป็นเรื่องราวของกำลังใจที่เป็นโฮซี่จะให้พวกเรานะคะ2 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดมาจนปัจจุบันนะคะเป็นโฮซี่เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนเปลี่ยน ในเรื่องราวนะคะ พลังงานให้พวกเราเห็นเปลี่ยนในเรื่องราวของไลฟ์สไตล์ให้พวกเราดูคือเป็นการเปลี่ยนที่มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนปรารถนาที่จะให้ตัวเองเนี่ยนะคะมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือนี่คือพื้นฐานจริงๆนะคะเดี๋ยวนะคะห้องนี้เป็นห้องกระจกนะคะพอมามุมนี้มันจะทำให้รู้สึกว่า มันกว้างขึ้นเห็นไหม โลกภายในสะท้อนโลกภายนอกเห็นไหมไม่ว่าชีวิตคุณนะคะจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยมันสะท้อนเสมอนะคะภาพนี้เป็นภาพฝั่งนี้จะเป็นภาพวาดนะคะฝั่งนี้เป็นกระจกเห็นไหมกระจกมันก็จะสะท้อนอะไรสะท้อนภาพวาดนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ตรงไปตรงมาธรรมชาติก็เหมือนกันโลกภายในเราก็เหมือนกันโลกภายในของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ในข้างใน มันสะท้อนออกมากับนะคะร่างกายสุขภาพหน้าที่การงานไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณมันเป็นจากการกำหนดจากโลกภายในนะคะดังนั้นหน้าตาชีวิตในความเป็นปัจจุบันของคุณจะมีความสุขเนี่ยนั่นก็คือคุณสั่งให้ตัวเองมีความสุขมันจึงปรากฏในเรื่องราวนะคะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แล้วนะคะวิทยาศาสตร์ก็มีงานวิจัยออกมาแล้วว่านะคะเรื่องราวของชีวิตเราเนี่ยมันคือพลังงานทั้งหมดเมื่อวานนี้นะคะอาจารย์เมนโทจี้ก็เข้ามาในกลุ่มผู้สร้างนะคะซึ่ง โดยปกติเนี่ยเขาจะให้เราเรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเราเองนะคะก็จะมีเวิร์กช็อปมีของเล่นสำหรับการใช้พลังงานเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นนะคะการวัดในเรื่องราวของนิ้วมือนะคะที่สองข้างสองมือสองข้างที่มันไม่เท่ากันแต่ถ้าสลัดเมื่อไหร่นะคะมือฉันยาวมือฉันยาวขึ้นอีกข้างที่สั้นมันก็จะยาวขึ้นอีกข้างที่ยาวบอกว่ามือฉันสั้นลงสั้นลงมันก็จะสั้นลงนะคะอันนี้เป็นเรื่องของพลังงานที่เราจัดการได้ในตัวเราเองของเล่นในห้องผู้สร้างนะคะที่อาจารย์โทจี้ให้ไม่ว่าจะเป็น energy ball นะคะ energy ball สำหรับการที่นะคะสั่งความปรารถนาอย่างเร่งด่วน ใช้คำว่าอย่างเร่งด่วนทำนะคะโดยไร้ความเชื่อก็เกิดขึ้นเพราะมันคือพลังงานเพราะเราทุกคนคือพลังงานมีพลังงานอยู่ในตัวเรานะคะเพียงแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เอาพลังงานวิเศษพิเศษที่อยู่ในตัวเราติดตัวเรามาเอามาใช้เพราะเราไม่มีองค์ความรู้นะคะดังนั้นตอนนี้คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมานะคะนำงานวิจัยนำในเรื่องราวกฎธรรมชาติที่เป็นวิทยาศาสตร์มาบอกกล่าวเรานะคะเรามีหน้าที่อย่างเดียวนะคะจงภูมิใจในตัวเองจงเข้าใจว่าเรามีคุณค่านะคะสูงค่าที่เกินกว่าที่เราจะใช้คำว่าฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่เป็นฉันโง่ฉันไม่สวยอันนั้นเป็นเรื่องราวที่เราให้ข้อจำกัดความเราในทางที่ทำร้ายตัวเราเปล่าๆนะคะทำร้ายตัวเราเปล่าๆและไอ้คำพูดทั้งหมดที่เราใส่ไปอ่ะมันก็กลายเป็นคำสั่งที่ใส่โปรแกรมเข้าไปตัวเรานะคะร่างกายตัวเราชีวิตเรามันก็เหมือนคอมพิวเตอร์นะคะมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ชนิดที่ว่านะคะคุณใส่โปรแกรมอะไรนะคะหน้าจอก็เป็นอย่างนั้นประมวลผลเป็นอย่างนั้นนะคะถ้าคุณเป็นคนที่ใช้ graphic design ของ Photoshop นะคะคุณก็จะรู้แล้ว layer ของงานเนี่ยอย่างงานที่เห็นทุกชิ้นงานนะคะอย่างงานนะคะอย่างงานที่เห็นทุกชิ้นงานเดี๋ยวทอจี้ส่องให้ดูนะคะอ่ะเลเซอร์ดีกว่าเห็นไหมเลเซอร์ไปไหมโอเคนะโอเคนะ เนี่ยที่งานเห็นเนี่ยนะคะเลเซอร์2เนี่ย ภาพแต่ละชิ้นงานนะคะที่เราเห็นเป็นภาพที่มันสำเร็จออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะมันเต็มไปด้วย layer ทับซ้อนนะมันเป็นไปด้วย layer ที่ทับซ้อนมากมายนะคะหนึ่งภาพตรงนี้หนึ่ง layer และเป็นเสื้อนะคะสอง layer นะคะเป็นสีหน้าของผู้ชายนะคะหน้าของผู้ชายคนนี้คนนี้คือแต่ละ layer กระโปรงอีก layer ไม้อีก layer หนึ่งคือแต่ละอย่างมันเป็นงานของนะคะ layer หรือมิติถ้าเกิดใช้ในเรื่องของพลังงานคือจะมีมิติทับซ้อนทับซ้อนจนกว่าจะได้เป็นหนึ่งเดียวนะคะกว่าจะได้เป็นหนึ่งเดียวมันจะมีความทับซ้อนกันมากมายนะคะบางทีเป็นร้อยๆ layer กับชิ้นงานชีวิตเราเหมือนกันนะคะมันจะมีเรื่องของพลังงานที่พลังงานและมีเรื่องของนะคะความทับซ้อนกว่าจะเป็นเรื่องราวของความสมบูรณ์แบบมันจึงเป็นเรื่องราวของการที่จะทำให้เราเกิดการขับเคลื่อน และไปในสู่ที่เรานะคะมาใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์นะโลกใบนี้สร้างอะไรต่างๆโลกใบนี้สร้างร่างกายนะคะก็คือให้เรามาได้อยู่อาศัยแล้วมาเรียนรู้เพื่อที่จะยกระดับจิตวิญญาณนะดังนั้นในสิ่งที่คุณจะปรารถนาอะไรก็ตามเนี่ยก็จงรู้คุณค่าตัวเองเพราะวันนี้หัวข้อก็คือรู้คุณค่าตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าคุณอ่ะคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาและต้องการโลกใบนี้นะคะไม่ได้ปิดกั้นว่าคุณจะเกิดมาในชาติตระกูลไหน นะแล้วคุณจะ ถูกอยู่ในชนชั้นวรรณะแบบนั้นอันนั้นเป็นเรื่องราวอดีตของบางกลุ่มนะคะที่จำกัดนะคะจำกัดในเรื่องราวของวรรณะชนชั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกวันนี้นะคะเริ่มที่จะแบบว่าทุกคนจะตื่นตัวลุกขึ้นมาเป็นสิทธิมนุษยชาติและลุกขึ้นมาอิสรภาพมากขึ้นจากความรู้นะคะในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เลิกแตกแยกนะคะที่เลิกแตกแยกเพราะความเป็นหนึ่งเดียวของความเป็นธรรมชาติเนี่ยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันเพียงแต่ว่าการใช้สิทธิ์ของเรานะคะอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ทำให้แม้กระทั่งตัวเองเดือดร้อนนะคะแต่ก้าวไปสู่ในเรื่องของความอิสระเสรีนะคะในสิ่งที่ตัวเองจะไขว่คว้าได้นะคะในเรื่องราวที่จะเข้ามานะคะจะเข้ามาเป็นการดึงดูดเข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะดังนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เราเคยไขว่คว้าและดิ้นรนนะคะไขว่คว้าและดิ้นรนเหมือนที่ผ่านมามันจะทำให้เราเบาขึ้นนะคะสบายขึ้นเพราะจะเป็นเรื่องราวของการถูกดึงดูดมาหาเราอย่างง่ายๆสบายๆเพียงแค่ standby นะ standby รองรับจากการสั่งนะคะจากการสั่งเขาเรียกว่า สั่งเชื่อแล้วก็รับนะคะมีก่อนหน้านี้ใช้ว่าขอเชื่อรับถ้าเกิดกรณีใช้กฎแรงดูดเนาะแต่ถ้าพลังงานของคุณเองนะคะคุณใช้สั่งเลยนะสั่งว่าคุณปรารถนาอะไรโดยเฉพาะคนที่อายุหลัก50ขึ้นไป อย่าได้ยอมจำนนต่อเรื่องนะคะสุขภาพยอมจำนนต่อความแก่ชราทีเดียวนะคะเพราะวัยชรานะคะวัยชราในความว่าคนที่อายุมากขึ้นไปหลัก50ขึ้นไปเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเหี่ยวเฉานะคะไม่จำเป็นที่ต้องให้เซลล์ในร่างกายมันตายนะคะเพราะถ้าคุณปลุกเซลล์ในร่างกายคุณนะคะด้วยความกระตือรือร้นด้วยความรักใน ร่างกายและเห็นคุณค่าในร่างกายของคุณนะคะเมื่อสภาวะจิตใจเนี่ยนะคะมันกระตือร้นและมันมีรู้คุณค่าและความหมายในชีวิตร่างกายความห่อเหี่ยวในร่างกายมันก็จะ มายากมากใช้คำว่ามายากมากยิ่งกว่านะคะคุณจะไปกินอาหารเสริมยิ่งกว่านะคะคุณจะไปโบท็อกร้อยไหมทั้งสิ้นเพียงแค่คุณมีใจรักชีวิตคุณและบอกคุณว่าคุณสุขภาพดีคุณเป็นคนที่แข็งแรงคุณสวยคุณหล่อคุณนะคะปรารถนาสิ่งไหนพูดคำสั่งดีๆเข้าไปนะคะโปรแกรมเข้าไปในสภาวะจิตสภาวะใจมันตอกย้ำมันเตือนมันโปรแกรมทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันพลังงานมันก็ตื่นตัว เซลล์ในเซลล์นะคะในร่างกายของเราเนี่ยประมาณ5ล้านล้านเซลล์50ล้านล้านล้านเซลล์มันจะตื่นตัวทำงานเต็มที่นะคะเพื่อสนองพระเดชพระคุณผู้เป็นนายนะคะคุณคือใครคุณคือเป็นนาย นะคะคุณคือนายนะคะคุณคือนายของคุณเองนะคะคุณคือเจ้านายในเซลล์ทั้งหมดนะคะ เซลล์ทั้งหมดเนี่ยรอฟังคำสั่งของคุณเองว่าคุณต้องการให้ชีวิตของคุณเองไปในรูปแบบไหนนะคะดังนั้นอย่ายอมจำนนกับสิ่งที่เรียกว่านะคะคุณไม่พยายามทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะการยอมจำนนที่ไม่พยายามทำอะไรเพื่อตัวเองมันมีสองนัยยะมากเลยนะนั่นคือคุณไม่มีความเพียรนะคะไม่มีความเพียรที่ชอบไม่มีความเพียรที่ชอบก็เหมือนปลาตายว่ายตามน้ำคุณยอมให้นะคะตัวเองเนี่ยนะคะลอยตามน้ำรอวันตายอย่างเดียวนะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องสิทธิของคุณนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นปลาเป็นนะคะปลาที่มีประสิทธิภาพคุณภาพและนะคะคนเราก็อยากกินเพราะอะไรมันมี DNA ที่นะคะกระตือร้นแข็งแรงและมันบำรุงสมองแน่นอนนะคะนั่นก็คือเป็นปลาเป็นว่ายทวนน้ำนะคะเมื่อเป็นอยู่ต้นน้ำเนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์นะคะมันจะอุดมสมบูรณ์และมันจะทำให้ชีวิตนะคะกระปี้กระเป๋าและมีชีวิตชีวาดังนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ตอายุ64ปี นะคะแล้วก็มีอะไรเนี่ย ชื่อจำชื่อไม่ได้ดาราคนหนึ่งท่านก็70กว่านะคะด้วยความที่ เป็นคนผู้ที่กระตือรือร้นและมีวินัยในการที่ดูแลตัวเองนะคะใส่ใจดูแลตัวเองและบริโภคอาหารที่ดีสำหรับตัวเองนะคะน้ำดื่มก็จำเป็นที่ต้องใช้ดื่มมากๆนี่เป็นเรื่องราวของการที่ทำให้ทุกคนนะคะได้บำรุงนะคะร่างกายของตัวเองในแบบฉบับที่ร่างกายตัวเองต้องการจริงๆนะคะร่างกายต้องการจริงๆนะจ๊ะ โดยธรรมชาติเนี่ยร่างกายเราก็ต้องการน้ำดื่มสะอาด อาหารที่เป็น5หมู่ใช่ไหมที่เราฟังกันเนาะการออกกำลังกายนะคะการยืดเส้นยืดสายการออกกำลังกายอะไรต่างๆแต่ด้วยไลฟ์สไตล์ชีวิตในยุคปัจจุบันมันมีทางเลือกในการบริโภคอาหารแบบเยอะแยะไปหมดนะคะก็เรียกว่าการสร้างสรรค์ของมนุษย์ไงนะการสร้างสรรค์ของมนุษย์คนนั้นก็คิดตรงนั้นคิดค้นตรงนั้นเพื่อในแนวโน้มของการที่จะทำให้ มีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ตื่นเต้นมากขึ้นสนุกสนานมากขึ้นแต่ถ้ารู้แล้วนะคะเราก็ต้องกลับมานะคะหันในเรื่องของการบริโภคอาหารที่เป็นหลักของสุขภาพจริงๆนะเมื่อเป็นอยู่ในเรื่องของแฟชั่นก็บริโภคให้พอเหมาะพอควรเนาะเพราะว่ายังไงเสียโลกก็ต้องมีนิวัฒนะคะมีวัฒนาการอะไรต่างๆอีกหน่อยก็จะมีเรื่องอาหารนะคะที่ทุกคนอ่ะอยู่ในสภาวะนะคะอยู่ในสภาวะของการที่นะคะ มีสายเข้ามาไม่เป็นไร นะคะอยู่ในสภาวะที่นะคะ สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองได้เนาะเอาเป็นว่าพอเหมาะพอควรนะคะวันนี้ถือเป็นการนำกำไรนะคะมาสู่พวกเราในฉากนะคะที่บอกเลยว่าผักนะคะสะท้อน โอ้ my god นะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะตอนนี้การเชื่อมโยงกลับมานะโลกภายนอกนะคะสะท้อนจากโลกภายในเสมอนะจากกระจก mirror ตรงนี้แล้วกันนะคะโอเคโชคดีนะคะสวยมากๆนะคะเห็นไหม นะคะมาจากฝั่งนี้ที่เป็นoriginal ภาพนะคะแล้วมาฝั่งนี้ที่เป็นกระจกค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะจงรู้คุณค่าตัวเองแล้วก็ใส่ใจทนุถนอมในความรู้สึกของตัวเอง Take care นะคะ